สวัสดีครับ ผมช่างเพชรจากร้าน Smile IT Service วันนี้อยู่กับเครื่อง Macbook Air เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ลูกค้ามาในอาการจอแตกนะครับ อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สภาพหน้าจอจะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวแผ่นฟิล์มนะฮะนี่จะเป็นตัวโมเดลหน้าจอนะครับ โมเดลเครื่อง ตรงเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ ก็ลูกค้าคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ สามารถส่งมาให้เราดูได้เลยนะครับ สามารถมาที่หน้าร้านได้เลย ยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ